สวัสดีครับ โค้ชอิทธิพลรายงานตัว มาวิเคราะห์ฟุตบอลโลก 2022 ที่นครกาตาร์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับ เรามาดูว่าวันนี้นะครับ จะมีคู่ไหนบ้างครับ วันนี้เป็นวัน พุธที่ 30 พฤศจิกายน 2565 นะครับ มีฟุตบอลให้ชมทั้งหมด 4 คู่ คู่ 4 ทุ่ม 2 คู่ แล้วก็คู่ตี 2 2 คู่ ขณะนี้จะทำการวิเคราะห์คู่ตี 2 นะครับ เป็นฟุตบอลสาย C นะครับ คู่ตี 2 มีโปแลนด์อาร์เจนตินา ซาอุดีอาระเบีย เม็กซิโกนะครับ สายนี้ เป็นสายที่ น่ากังวลใจเพราะว่า เป็นสายที่คู่ขี้สูสีคะแนนนี่ เกาะกลุ่มกันไปเลยนะครับ แต่ว่าที่ยังมีทีมรั้งท้ายอยู่คือเม็กซิโกครับ แข่ง2นัด เก็บได้แค่1แต้ม ช่องที่จะถ่ายทอดในคืนนี้เป็น 42U นะครับ สนามที่ใช้แข่งขันก็เป็นสนามสเตเดียม 974 สร้างด้วยตู้คอนเทนเนอร์ 974 ตู้นะครับ มาดูโปแลนด์ครับ ตอนนี้นำจ่าฝูงอยู่มี 4 แต้ม ชนะ 1 เสมอ 1 นะครับ วันนี้ถ้าเขาแค่เสมอนี่ก็น่าจะลุ้นเข้ารอบครับ แต่ถ้าชนะนี่ น่าจะได้แชมป์กลุ่มไปเลยนะครับ วันนี้นะครับ เชสลาฟ มิดนีวิตนะครับ ผู้จัดการทีมนะครับ จะเล่นระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูวอยเชียกเชนนี่นะครับ กองหลังมีบาตอส เบเลซิสกี้ คามิล กริดยาคุบ คิวิเออร์นะครับ แมตตี้แคทนะครับ กองกลางก็มีคริสเตียนบีลิก เกอร์กอส คริโซวิกนะครับ เกอร์แฟมิลาฟ วาสกอฟสกี้ ปีโอเตอร์ซีริสกี้ อาคาดิอูส มิลิก ส่วนกองหน้าก็มีโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นะครับ ส่วนผู้รักษาประตูก็จะเป็นวอยเชียกเชสนี มาดูทีมฟ้าขาวครับ ทีมฟ้าขาวนี่ หลังพิงเชือกแล้วครับ ฟ้าขาว อาร์เจนตินานะครับ ผลงาน2นัดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้1ชนะ1มี3แต้ม อยู่อันดับ2ของตารางนะครับ คือวันนี้นี่ ต้องชนะนะครับ ถ้าเสมอนี่ก็มีสิทธิ์ตกรอบ ถ้าเกิดสกอร์ไปเท่ากับ ซาอุดิอาระเบีย ซึ่ง เขาก็มี3แต้มเท่ากับอาร์เจนตินานะครับ แต่อาร์เจนตินากับซาอุดิอาระเบียนี่ต้องวัดกันแหละครับ เพราะคะแนนเท่ากัน มาดู ลิโอเนล สโคลารีนะครับ จะวางระบบ 4-3-2-1 นะครับผู้รักษาประตู เอมิเลียโน มาร์ติเนสแหละครับ กองหลังก็กอนซาโล มอนเทียล ลิซานโต มาร์ติเนส นิโคลัส โอตาเมนดี้ มาโกส อาคุนยา นะครับ แล้วก็ กองกลางก็จะมี ดีโก้ โรดิเกส อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โรดิโก้ เดอะพอล อังเคล ดิมาเรีย ดิโอ เนล ดิเมสซี่ กองหน้าก็มีเตาตาโร่แหละครับเลาตาโร่ มาร์ติเนส อาร์เจนตินาก็จะมีผู้รักษาประตูเอมิลิโน่นะครับ มาร์ติเนสเป็นรักษาประตูก็ มาดูการวิเคราะห์เกมเลยนะครับ การวิเคราะห์เกมทั้งสองทีมนี่ คือโปแลนด์ก็จะ มี4แต้มก็ถือว่าได้เปรียบเล็กน้อย แต่ว่าสถานการณ์นี่ต้องชนะครับแต่ถ้าเสมอก็ยังไม่แน่ว่าจะปลอดภัยหรือไม่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะก่อกลุ่มกันมา หากไปแพ้มีแค่4แต้มเกิดอาร์เจนตินากับซาอุ อาระเบียชนะแล้วก็อาร์เจนตินาชนะนี่เขาเข้าแทนนะครับเสียบแทน โปแลนด์ก็จะตกรอบไปทันทีเลยนะครับ พวกเงาคู่สายนี้ตีสองนี่เรียกว่ามันระเบิดเถิดเทิงกันไปเลยครับสายนี้ เป็นฟุตบอลที่ต้องการสถานการณ์คือชนะ คู่ต่อสู้ดังนั้นวันนี้ต้องมีอะไรต้อง เปิดหน้าสู้กันเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียด วิ่งสู้ฟัดสมอง ทุกคนต้อง เอาแท็กติกมาสู้กันอย่างสุดความสามารถ แต่ถ้าพูดแล้วนี่อาร์เจนตินานี่ ชื่อและชั้นนะครับ และก็ความสามารถเฉพาะตัวนี่ ในแนวรุกนี่ทำประตูได้ทุกตัวแม้กระทั่งตัวสำรองอย่าง มูเลียน อันวาเลส เปาโล ดิบาล่า มีนักเตะคุณภาพดีๆทั้งนั้นนะแต่ก็ไม่ รายการนี้อาร์เจนตินาไม่คือเล่นไม่สม กับทีมเต็งเลยนะครับ แต่อย่างน้อยศักดิ์ศรีครับแล้วก็ชื่อเสียงความสามารถเฉพาะตัวภาพรวมทั่วๆไปก็ถือว่าดีกว่าโปแลนด์นิดๆ แต่แข่งจริงยังไม่ทราบนะครับ ฟันธงนะครับอาร์เจนตินาจะชนะโปแลนด์ 2-1 ครับ